ท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาทำการลับมีดอีขอนะครับ หรือมีดตะขอนะครับที่ไว้ฟันหญ้านะครับนะ ก็ จะเป็นมีดเก่าๆเลยนะครับ ที่ผมทำการหามานะครับ จะมาลับให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็มีเพื่อนๆนะครับ ทักเข้ามานะครับว่าอ่าผมมีวิธีการลับมีดนะครับ มีดอีขอนะครับ ลับยังไงนะครับ ลับให้คมนะครับ ผมก็นำมีดเป็นสนิมเลยนะครับเคอะเลยนะครับ แบบนี้มาทำการนะครับ ลับให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็ไม่คมแล้วนะครับ ก็ใช้หินลับมีดธรรมดาของเราเนี่ยนะครับทำการลับนะครับ หินลับมีดนะครับ ก็ จุ่มน้ำนะครับ มาให้มันอิ่มตัวนะครับ ก็จะใช้น้ำนะครับ ราดไปเลยนะครับ เราทำการ จับมีดนะครับ แบบนี้นะครับ แล้ว จับหินนะครับ แบบนี้นะครับทำการ สีไปนะครับ นี่นะครับ สีนะครับ สีไปตรงคมมีดนะครับ ให้เป็นวงกลมนะครับ ตามมีดที่ขอนะครับ ของเรานะครับ หรือมีดตะขอนะครับ ทำแบบนี้เลย ทำไปเรื่อยๆนะครับ ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ แต่เวลา <coughs> เวลาเราจับหินลับมีดนะครับ ให้เรา จับ แหงนขึ้นอย่างนี้นะครับ ให้ หินกับตัวมีดนะครับ ได้องศานะครับ รับกับคมมีดพอดีนะครับ นี่นะครับ มันจะสีตรงคมพอดีนะครับ เห็นไหม ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ นี่เห็นไหมครับ ถ้าลับแบบที่ผมบอกนะครับ เขาจะโดนตรง คมพอดีนะครับ เห็นไหม คือเราต้องอ่าทำองศาให้ได้นะครับ ฝั่งนี้เราก็ทำเหมือนกัน แต่ฝั่งนี้นะครับ ถ้าเรารับอีซ้ายนะครับ ไม่ถนัดนะครับ เรารับไม่ถนัดหรอก ถ้าเราอ่าเป็นคนถนัดขวานะครับ จะมารับซ้ายก็ไม่ถนัดนะครับ ก็ให้เราจับด้านขวานะครับ ทีนี้เรากดนะครับ หินลงแบบนี้นะครับ กดลงนะครับ แบบนี้นะครับ อ่า คือให้หินรับมีดนะครับ โดนคมมีดนะครับ ให้ได้องศานะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนี่นะครับ เห็นไหม อ่า หินรับมีดนะครับ ก็จะสีตรงด้านคมนะครับ
เริ่มคมแล้วนะครับ
พอมีดเราเริ่มคมนะครับ แล้วก็กลับหินรับมีดนะครับ เอาด้านละเอียดนะครับ ขัดอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะผมคิดว่าน่าจะคมพอแล้วนะครับไปไปครับเดี๋ยวเราไปทำการทดลองนะครับ ว่ามีดเราจะคมขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองนะครับ ฟันขวดนะครับที่ใส่น้ำนะครับ ดูซิว่าขวดน้ำนะครับ จะขาดเลยหรือเปล่านะครับมา นี่นะครับ ขาดเหมือนมีดโกนตัดเลยนะครับ กิ่งไม้นะครับ ก็ถือว่าคมใช้ได้เลยนะครับ ลองเอาวิธีนี้ไปทำการทดลอง ลับมีดดูนะครับ มีดอีขอนะครับ หรือมีดตะขอนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้ารับตามวิธีที่ผมบอกนะครับ ยังไงก็คมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับช่องพ่อบ้านยุคใหม่เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ